ขบดดฮะขดฮะมึงตีไกล้กะมึงตีไกล้กูวบอกมึงตีมันยังมันเพ่งยังให้มึงมึงยังตีมันนี่มึงต้องรอกขามันทับแล้วนี่นมันเพ่ยังให้มึงมึงยังตีมันบอกฮะเอ้ามันเข้าเงินกูนเข้าเงินมึงมึงกระไรมันรอดีดีต่อมึงชีตีมันยังตอนนี้มันขาทแล้วนี่นาข่าก็ยังเล่นมันเข้าเงินกูนเข้ามึงกรไมันรองดีดีตัวมึงตีมันเ่งยังบอกพยงมันคือผูเข่าไม่เชื่อ้นมนป่วยอย่างเข้าเงนคนเื่อดนี่นาเด็ดแล้วกูต้มซุปกลิ สุดนะกูมีแต่เงินยังได้แบบสี่แม่กูหาจะไแเข้าบัำส pues ีให้กูเมื่อวานนี่นะบ่มีเงินสดมึงก็ไปกดอัลบาปุ๊บแทพบ่ะดูเอทีเอ็มมึงอยู่บักเก็ตที่กูกับพี่ใช่กูไปจริงไลมึงก็ไปถอนอยู่หฮางค้าใกล้บ้านท่านี้ดิฮะไปถอนยู่หฮางค้าใกล้สมอให้เจนไดยบอกกูได้ยแม่ก็ได้เนาะไปไปกูจะพาไปถอนมาเอาไก่ใ้กูได้ยแม่เออเอาไปไปไป น,นี่นี่บุตรน,นี่ฮันได้เมียนี่นะสามารถถอนเงินสดได้เมนเล้วการถอนเงินสดจากฮันค้าบันเพมีสามขั้นตอนง่ายๆดังนี้ขั้นตอนที่หนึ่งสแกนคิวอา e วโคันเพเแล้วป้อนจำนวนเงินเพื่อสำรับสินค้าแล้วเลือกบัญชีขั้นตอนที่สองถ้าเฮาต้องการถอนเงินสดเมนให้กดปุ่มแคเอาแล้วให้ระบุจำนวนเงินที่เฮาต้องการถอนและกดปุ่มต่อไปขั้นตอนที่ 3. แสดงจํานวนเงินที่จะจ่ายสินค้าและจํานวนที่จะถอนแล้วให้กดปุ่มยืนยันสําระเพียงสามข้อตอนนี้ก็สามารถจ่ายสินค้าและถอนเงินสดได้พร้อมสามารถถอนเงินสดได้ถุงถึง5ล้านกีบต่อมือต่อยูเซอร์ถอนฟรีบ่มีค่าธรรมเนียมเด้อท่านสามารถถอนเงินสดได้ที่ห้างค้าทั่วไปที่มีสัญ,ญลักษณ์แคปเอาที่เท่านั้นเด้อและต้องซื้อสินค้าก่อนทุกครั้งห้าคารแน้ิค้าเพิ่งแคะเตรียมไปกินแฮเอาเนาะชีวิตง,ง่ายสบายขึ้นก็ยืนพนนี้ละไปไปไป,ไปกินต้มไก่ ไก่สีก็แก,ก,ก,ก้ขาหักมึงฮะเน่ิ่งกูแหงมึงนี่ละนุ่เก่าขาหักก็ต้องกินกันตัวไปกำไรตัวนี่นะได้ทำเงินได้เงินกินต้มไก่สรี